สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับรายการใหม่นะครับ ชื่อว่ารายการฮับบี้ที่รักครับทุกคน ผมเราก็ ยาวพอสมควรนะทุกคนนะ ผมยาว
เอาอะไร
เซเลส นี่สวัสดผมหนึ่งแมท
Wow.
นี่ <laughs> เริ่มเค้กแล้วครับทุกคน <laughs> ใครว่างก็ลองมาชิมกันนะครับ ชื่อว่าร้าน ร้านอะไรวะ ถ้าพี่จะจ่ายให้เหรอครับ เย้ทุกคนโคตรใจป่า จ่ายให้ตัวตังใครตังผม ครับพี่มากินร้านนี้กี่ครั้งแล้วครับ
2-3 ครั้ง
นั่งกับใครครับ
มากับเพื่อน เอง
มาแล้วครับทุกคน ขอบคุณครับ เย้ พี่สั่งอะไรครับ กินไม่เป็นได้ไง พี่แกอยากกินมะม่วงนะครับ เฮ้ยหรือว่าพี่แพ้ท้องวะ
หา แต่ต้องแจ้งเมียบอก
แพ้ท้องแทนเมีย นี่เพโต้รสโปรดรสอะไรครับ
รสกุ้งผัดผง กับปั๊บมีปั๊บ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับรายการใหม่นะครับ ชื่อว่ารายการฮับบี้ที่รักครับทุกคนนี่ฮับบี้ของเอิร์ธครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ผมเอิร์ธอเลิทนะครับ แล้วก็คุณ
ทีมชาพลครับ
ใช่ครับ เราสองคนนะครับจะพาทุกคนนะครับ ไปทานข้าวข้างนอก เดี๋ยวเราจะไปร้านอะไรครับพี่ฮับบี้
ปังป่าครับ
ปังป่า เป็นร้านอาหารนะครับผมแล้วก็ขายพวกขนมปังของหวานใช่ไหมครับพี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่รอช้านะครับ ดึกแล้ว บ๊ายบายเดี๋ยวพาไป ไปกันก่อน พี่ครับไปร้านบางป่าครับ เท่าไหร่ครับพี่
250
มา ไปใส่น้ำมันหยังก็สิ เอาแพงเถอะครับ
จะส่งฮอพรีเมียม
เดี๋ยวลองพี่เบียม ไปนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาจะพาเราไปนะทุกคน ไปแล้ว ถึงแล้วนะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับหัวฟูมากสู หัวฟูสุดแต่ว่าขอเดี๋ยวขอไปนั่งก่อนค่อยหวีแล้วกัน ขอเป็นกระสือเข้าร้าน นี่บรรยากาศในร้านนะทุกคนนะ นี่หน้าร้านเริ่ม เราจะมาเลือกที่นั่งกันเลยนะครับคุณฮับบี้เขาเลือกนั่งโต๊ะ33ครับทุกคน เอาแล้วเราจะดูยังไง เดี๋ยวรอพนักงานเขามา ต้องไปสั่งข้างหน้าเหรอครับ
ต้องสั่งข้างหน้า
ไม่รู้ว่ะ ทุกคนทำไมพี่เขา พี่ออกเมนูหน่อยนะครับ อะไรนะเธอ อันนี้มาครั้งแรกนะ ก็จะเป็นปั๊มๆเปิดๆหน่อย โอ้โห
สเต็กกินไหม
กินเท่าไหร่
89
ถูกจัง เดี๋ยวเราจะเลือกเมนูอาหารกันนะทุกคนนะ ก็มีหลากหลายเมนูนะครับทั้งของหวานของคาวนะฮะมีสเต็กด้วยที่รักจ๋า
Wow.
เขาอยากบีบผมพี่น้องคือกระสือนะครับ โดยความที่ ผมเราก็ ยาวพอสมควรนะทุกคนนะ ผมยาว
เอาอะไร เอาสเต็กอะไร
เอาอันนี้ สเต็กหมูซอสบาร์บีคิว
ของหวานเอาอะไร
นี่ของแอนนะครับทุกคน
เอาเค้ก
มีแค่นี้เหรอครับ
เย็นมีไหม
ไหน ทุกคนเดี๋ยวเราหาเมนูโกโก้ นี่ไงโกโก้นมสด เย็น แล้วก็เพิ่มวิปบอกวิปเย็น เมนูเยอะมากทุกคนเลือกไม่ถูก ทุกคนโดยส่วนตัวเลยนะครับปกติก็กิน ช็อกโกแลตครับผมเมนูช็อกโกแลตเมนูโกโก้อยู่แล้วนะครับส่วนฮาบี้ก็ปกติกินชาเขียวเนาะแต่ว่าหลังๆมาผมพากินโกโก้ก็เลยติดโกโก้กับผม ก็เลยเป็นครอบครัวโกโก้ทุกคนแล้วฮานาก็กินโกโก้นะ <laughs> ฮานาก็กินโกโก้เหมือนกัน เป็นครอบครัวโกโก้ ผมยังไม่แห้ง เลือกไม่ถูกทุกคนเมนูเยอะมากนะครับ ใครว่างก็ลองมาชิมกันนะครับชื่อว่าร้าน ร้านอะไรวะปังป่านมสด อยู่ข้างราชภัฏ นะครับผม เรื่องวันนี้นะครับรายการฮับบี้ที่รักนะครับพาทุกคนมาร้านปังป่านะครับซึ่งเป็นร้านนั่งชิลนะครับที่รักจ๋า มีทั้งเมนูสเต็กนะครับแล้วก็เมนูของหวานของข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็น เมนูเครื่องดื่มต่างๆแล้วก็รวมถึงพวกปังปิ้งนะครับสังขยาก็มี
เอาอีกไหม
เดี๋ยวเขาขอดูไป ฮับบี้จะจ่ายให้เหรอครับ เย้ดูโคตรใจป่า จ่ายให้ตัวตังใครตังไป แบบเลือดตังเมียครับ แล้วไม่อยากกินเค้กไหมครับ เราสั่งรอบสองได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าพี่กินเฟรนช์ฟรายไหม
ไม่
ไม่หรอก แล้วว่าไม่อยากกินสปาเกตตี้ไหมครับ
กินบ่เป็น กินบ่เป็น
กินบ่เป็น มันก็เป็นเส้นๆไปเส้นมาม่า พอแล้ว เขาจะมาเอาเหรอครับ
ไปส่ง
เดินไปเอาเหรอ อาเบ้จะเดินไปให้เขาเหรอครับเดี๋ยวอาเบ้จะเดินเอาเมนูไปให้ พนักงานแล้วก็ พี่แกกำลังเดินไปครับทุกคน เซเลฟ นี่สวัสดผมหนึ่งแมท
Wow.
นี่ <laughs> เริ่มเค้กแล้วครับทุกคน <laughs> นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เลยได้มากินร้านปังป่านะทุกคนนะขออนุญาตปรับกล้องนะครับ
อยู่บนนี้ไหม
ไม่มีครับ
หรอ
จะมีร้านอม สุขสมคล้ายๆกัน ครับพี่มากินร้านนี้กี่ครั้งแล้วครับ
2-3 ครั้ง
นั่งกับใครครับ
มากับเพื่อน เองมาแต่กับเพื่อน
มากับเจ๊เต่าเหรอครับ
เจ๊เต่าตอนนั้น ถ้าในสนิทกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งครับปีสอง
ก็สำหรับร้านปังป่านะทุกคนนะเลยก็ มีโอกาสขับผ่านกับฮับปี้บ่อยครั้งนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบว่าได้มาแวะก็เลยอยากลอง มากินอาหารที่แบบว่า อันนี้ดูทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศปกติก็กินข้าวในห้องอย่างเดียว ของเรามาครับพี่ใช่ไหม นี่แหละจะถามรหัสไวไฟ พี่ครับมีรหัสไวไฟไหมครับ
มีครับผม
เรียกว่าก็ได้ ขอบคุณครับรบกวนหน่อยได้ นี่ทุกคนมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับทุกคน วิปครีมฉ่ำๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นชื่อร้านนะครับผมปังป่าแล้วโอ้โห แล้วเอาไปตั้งข้างหลังคือโปรโมทอะไรก่อน นี่นะครับทุกคน หวานตัดขาแน่นอน คุณนับบี้กินเมนูไหนครับ นี่มันคือเมนูไหนครับ นมวัว
นมสดคาราเมล
นมสดคาราเมล ของอะไรเป็นอะไรนะโกโก้ เฮ้ยครับพี่มันหกอ่ะ
ดูดก้อน
ก็ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิม นะฮะ อะไรสั่งเป็นเมนู เย็นนะครับ ลองกินน้ำก่อน ไม่หวานแต่ มัน มีความมันนมสด เพราะว่าเลยสั่ง โกโก้นมสดไป อร่อย เดี๋ยวเราลองชิมวิปครีม หวาน อร่อย
โต๊ะมันขยับไม่ได้อ่ะ มันเอียงอ่ะ
มันเดือดยังดัง อร่อยมากทุกคน ได้ยัง
เอา
อร่อยแต่ว่าถ้ามารอบหน้าเลยจะ คงได้สั่งเพิ่มหวานทุกคน อเลิศเป็นคนกินติดหวาน อันนี้ถือว่ายังจืดอยู่ยังเป็นนมสดเลย จืดจริง แต่ไม่เป็นไรครับ มันเป็นนมสดไง มาแล้วครับทุกคน ขอบคุณครับ เย้
กินยังไงน้อง
พี่สั่งอะไรครับ
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นได้ไงยังเป็น พี่สั่งเสือร้องไห้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเมนูอะไร
ซอยจุครับ
ซอยชิว <laughs> เนื้อของเขาอะ
เหมือนกันหมด
เอาแล้วครับทุกคน คุณฮับบี้เขามาเป็นลูกคุณหนูหนึ่งวันครับ
ปกติกินแต่ซอย
โอเคกินซอยจุ ไปตั้งตรงก็ได้ครับ นี่น่าทานมากทุกคนเดี๋ยวเรามีเมนู อะไรอีกนะวัน
ขนมปัง
ขนมปังปังปังหวานปังปิ้งนะครับ นี่ ฮับบี้ลองชิมหน่อยเร็ว นี่ครับ <laughs> ไม่เคยกินสเต็กจริงเหรอวะ
เคย
เคยเหรอ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างแต่เปล่า เนื้อเป็นไงบ้างครับ
นุ่มครับ
นี่ เชฟเขา บอกแล้วนะครับทุกคน อันนี้ของอะไร นี่นะครับทุกคนเมนูอาหารหวานของเรานะครับ ทุกคนน่ากินมาก ฝอยทองแบบฉ่ำครับพี่ แล้วก็มีเมนู กล้วยช็อกนะครับ นี่น่าทานปะล่ะทุกคน เป็นไงบ้างครับพี่ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศทานข้าว ที่ห้อง นี่แซ่บครับ ถ้ามีซอยจูพี่จะสั่งไหมครับ <laughs> บ่แล้วซอยจูพี่น้อง คือเหมือนเราจะได้สั่งน้ำเพิ่มนะวัน เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเศษซากที่เหลือที่เราทำไปเมื่อกี้นะทุกคน นี่ครับ ตัวกินจุครับทุกคนเป็นไงบ้างครับคุณเอม อร่อยไหมครับ น่าจะคนเหมือนจะหลับแล้วนะครับ ง่วง24 ชั่วโมง เยี่ยมไหมครับคุณเอม ไม่ไหม หมดไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
350
358 บาททุกคนแต่ว่าอิ่มมากเลยนะครับตอนนี้ก็ทางร้านเขา <laughs> เก็บแล้วนะครับทุกคน เกือบว่าเรามาดึกหน่อยแล้วก็ร้านเขาก็จะปิดแล้วนะครับตอนนี้ ก็เหลือแค่ไม่กี่โต๊ะนะครับมี3โต๊ะรวมกับโต๊ะเรานะครับคุณทีมบอกว่าจะไปเก็บของช่วยพี่เขาใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> นาเธอเหมือนแบบว่าไหวแล้วเหนื่อยอ๋อไม่เป็นไร
ไม่รู้อะง่วง
โอ้ย โน่นเหนื่อยมือ นี่ครับทุกคน เราจะไปไหนกันต่อไหมครับคุณทีม
ไม่รู้ครับแล้วแต่ไปเลย
แล้วแต่ผมไปละ ไปไหน ไปนั่งชิวกันไหม
นั่งเสือ
ไม่รู้ พี่อยากนั่งเรื่อยๆอยู่ทุกคนแต่ว่ามันดึกมากแล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลัง ลงคลิป EP ไหนวะ EP 3ให้นะครับพี่ โดยมาอาศัย Wi-Fi ร้านครับซะหน่อย เห็นหนาซื่อๆเหมือนครูบา เห็นหนาซื่อๆเหมือนแบบคนตื่นแหลบ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ EP 3นะครับแล้วก็ EP นี้เป็น EP 4นะทุกคนนะ ทาง YouTube นะครับตอนนี้กำลังเร่งลงให้นะครับทุกคนเดี๋ยวแบบ อัปโหลดแบบ 4K ให้เลยนะครับแบบชัดๆนะครับ นี่ นะครับพี่แกก็เป็น แอดมินช่องเรานะครับ นี่ พี่ iPad บรรยากาศตอนนี้ดีมากทุกคนไม่ร้อนไม่ นี่นะครับอันนี้คือพี่เขากำลังจะปิดแล้ว ยังไม่อยากกลับห้องอ่ะอ้วนไปไหน เพราะแบบไม่ไหว
ไปเซเว่นไหม
หืม
ไปเซเว่นไหม
ถ้าพี่จะซื้ออะไร หรือว่าจะไปซื้อของ เขาเตรียมกับพวกนี้ ซื้อของกินเนาะขนมปังอะไรเงี้ย ลมเย็นดีครับทุกคน โอเคครับสำหรับ EP นี้นะครับ เราขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากกด Subscribe ช่องนะครับ กดถูกใจกด คอมเมนต์กดทุกอย่างนะครับ support เราด้วยนะครับทั้งสองคนผมเอิร์ธแล้วก็ทีมชาวบนนะครับขออนุญาตลาก่อนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ปึ๊บ น้ำพี่จะ กินอะไรไหมครับ ปากซีดเกิน เอานมดีกว่า นมไม่นี่ เอาพี่กินอะไรไหม เดี๋ยวเราเดินไปเอา ขนมปังดีกว่า อาหารสำคัญนะทุกคนอะไรเคยแบบว่าเคยแบบไม่ซื้ออะไรแล้วจะไปกินอยู่อุบลอะไรเงี้ยโห ไปหาเลยทุกคนหิวมาก แล้วแบบมีโมเมนต์หนึ่งจำได้เลยว่า ไอ้เบาะข้างหลังอ่ะเขาแบบ กินปิ้งไก่แต่คนพูดแบบโอ้โห นี่มันฆ่ากันชัดๆเปิดปิ้งไก่ ในรถทัวร์แล้วแบบกลิ่นโชยหอมชื่นใจเกิน ไส้ปวดมายองเนส จริงก็เลยว่าหลังจากนั้นก็คือต้องซื้องั้นไม่ไหว ไม่ไหวทุกคน มีทูน่า โมหยองอันนี้มั้ง นี่ แล้วก็ได้นม นี่แหละ เดี๋ยวเราไปถามคุณฮับบี้ดีกว่าเขาจะ เอาอะไรอีกไหมทุกคน ปากซีดมากทุกคน อะไรครับคุณ พี่แกอยากกินมะม่วงนะครับ แต่ละวันกินอะไรแปลกๆทุกคน เมื่อวานก็อยากกินหอยโข่ง วันนี้อยากกิน มะม่วงเปรี้ยว เฮ้ยหรือว่าพี่แพ้ท้องล่ะ
หา
พี่แพ้ท้อง
แพ้ท้องแทนเมีย
หืม
แพ้ท้องแทนเมียบอก
แพ้ท้องแทนเมีย เอามาวางนี่ เอามาใส่ตรงนี้ ก็เลยไม่คุยกับท่านผู้ชมหรอครับน้องทำไม
ครับ
น้องเขาดูคอ
ไม่มีคนเม้น
หา นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาแนะนำ อาหารที่เราได้ อะไร เพื่อ
รีวิว
นี่ครับ เสบียงที่เราได้นะครับหนึ่งน้ำเปล่าแล้วก็ สองเป็น นี่ครับแซนด์วิชใช่ปะเขาเรียกว่าแซนด์วิชปะ
อืม
double แซนด์วิชครับ แล้วก็มี อันนี้ครับ พอไหมก่อนพวกนี้กินแค่นี้สองอัน
เพราะไม่
พอแหละ
เอาอีก
แล้วก็อาหารกินคืนนี้ครับสำหรับคนอ้วน นี่ครับ
เปรี้ยวปากอะ
นี่เพสโต้รสโปรดรสอะไรครับ
รสกุ้งผัดผง กับปั๊บมีปั๊บ <laughs> เอ้ยใช่
เต็มตะกร้าทุกคน เออ นะครับ ขออนุญาตนะครับ กับโทรศัพท์ครับ เราก็ได้เสบียงมาแล้วนะครับทุกคนนี่ หมด230 บาทครับ เราจะกลับหอกันนะครับทุกคน โดยพี่วินมอเตอร์ไซค์ของเรา คนเดิม นี่เดี๋ยวถือให้ แอป นี่ไงนะครับ นี่ไม่ต้อง นะครับ นี่ เราได้ถ่ายเหตุการณ์สำคัญครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาห้องแล้วนะครับเดี๋ยวจะขอปิดคลิปว่าโอ้โหสภาพกูเหมือนซอมบี้เพิ่งเกิดอะ แม้อย่ามาตีตัวผม ถ้าพี่คุณคิดจะช่วยผมถือหน่อยไหมนิดนึง อะไรสักอย่างก็ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิป vlog บางทีมันก็เหมือนคลิป vlog เนาะว่าไหมมันเหมือนแบบว่า ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยชีวิตประจำวันอันแสนวุ่นวาย ถ่ายความวุ่นวายให้คนดูได้เห็นเลย สำหรับคลิป EP 4นะครับ ไปกินข้าวข้างนอกนะครับผมขออนุญาตปิดคลิปแบบจริงจังนะครับทุกคน ไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับฝากรายการ บวกไปตัวดีตัวแดนนั้นด้วยครับพี่น้อง4 EP แล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคน ฝาก Subscribe กด ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ มาลงจนเฟือ ปิดคลิปหน่อยครับพี่ เอฟปุ้ม